ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่เลยครับ ผมพามาชมก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ลูกค้าก็ได้ทำการสั่งตัดล้อกับที่ร้านไว้นะครับ เป็น Cosmis Forged นะครับผม ตัวนี้จะเป็นล้อแบบสองชิ้นนะครับ ก็สเปคก็จะเป็น ยี่สิบ ครับ กว้าง สิบ นิ้ว ออฟ สามสิบ ครับผม นี่เลยสวยงามมากๆ ล้นนิดๆนะครับ เพราะว่าของเดิมของลูกค้าเนี่ย ล้นมาเกือบเกือบสามนิ้วได้ครับ ลูกค้าก็เลยอยากจะลด เอ่อ ความกว้างครับที่ว่าล้อมันล้นเนี่ยฮะนี่เลยเราก็เลยลดขนาดลงมาเหลือนิดเดียวว่าปิ่มๆกำลังสวยครับ ก็สะดวกต่อการใช้งานนะครับผม พามาชมของสวยๆงามๆครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจครับ อยากจะสั่งตัด ล้อเฉพาะแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกขนาดหน้ากว้าง ออฟเซ็ตได้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่เพจทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ครับ สาขาศรีนครินทร์ครับ หรือว่าที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า สอง แปด ครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า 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 แปด สอง ครับ ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์สาขาศรีนครินทร์ขอฝากด้วยนะครับ